ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามพวกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็อยากจะมาพาท่านผู้ชมผู้ดูมาดูมาชมกันนะครับ ก็อันนี้คือวิธีทำของผมนะครับ คือวิธีทำของผม จะว่าเป็นไร่นาสวนผสมก็ว่าได้นะครับ แต่ผมจะไม่พูดถึง แต่อันนี้ผมจะทำให้ดู แต่ที่ผมจะให้ดูเนี่ยนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปปรับปรุง แล้วแต่ท่านผู้ชมจะนำไป ทำนะครับ อันนี้ แค่ผมให้ดูแค่เป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะไม่ว่าเป็นโคกหนองนาหรือ เป็นไร่นาสวนผสมนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดู ได้ชมเอานะครับ ผมจะหาไปดูไปชมนะครับ ก็ฤดูนี้ก็เป็นฤดูแล้งนะครับ ฤดูแล้งก็เหมาะสมนะครับสำหรับคนที่ จะขุดสระขุดบ่อหรือทำโคกหนองนานะครับทำโคกหนองนาหรือ ไร่นาสวนผสมเนี่ยนะครับ คือต้องการบ่อน้ำหรือขุดน้ำเนี่ยนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมได้ ดูได้เห็นคลิปนี้แล้วก็อาจจะไปช่วยท่านผู้ชม เป็นการไป ทำกะ แปลงของท่านผู้ชมได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมต้องย้ำก่อนว่าอันนี้ พื้นที่ของผมเองแล้วก็ เราอย่าหมิ่นเงินน้อยนะครับ ผมต้องย้ำเสมอว่าอันนี้ที่ผมให้มาดูในณวันนี้ คือพืชอายุยาวนะครับ คือพืชอายุยาว แล้วถ้าท่านผู้ชมมีจุดประสงค์เนี้ยต้องการอยากจะได้นะครับ ทำแล้วอยากจะให้มันมีรายได้เลยภายใน1 ปีเนี้ยมันมีอะไรมั่งนะครับ มันมีอะไรมั่ง เดี๋ยวผมจะหาไปดูไปชมนะครับท่านผู้ชม ขอให้เรา ทำนะครับถ้าเราต้องการหารายได้นะครับ ผมต้องย้ำว่าถ้าเราต้องการหารายได้ท่านผู้ชม ถ้าเราต้องการหารายได้เนี่ย พืชอันดับแรก ที่ให้ ผลผลิตของเราเลยนะครับท่านผู้ชม แต่อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะแต่ละพื้นที่นะครับ ท่านผู้ชมแต่ละพื้นที่ มันจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าต่างอำเภอเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ จะค่อนข้างลำบากนิดนึง อันนี้ที่ดินกับขาวนี่ผมยังไม่ให้ดูนะครับ อันนี้คือพืชอายุสั้นผมลงไปแล้วนะครับถ้าใครติดตามผมก็ คงจะนั่นละนะครับ ท่านผู้ชม ภายใน1 ปี ท่านมีรายได้นะครับ ถ้าท่านต้องการหารายได้ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมให้ดู ที่ของผมแต่ให้ดูพื้นที่ของท่านผู้ชมนี่นะครับ อันนี้คือตะไคร้นะครับท่านผู้ชม นี่คือตะไคร้ภายใน1 ปีท่านสามารถทำได้เลยนะครับ หารายได้ได้เลย ผมต้องย้ำว่าให้ดูพื้นที่ของท่านผู้ชมเป็นหลักนะครับท่านผู้ชม ให้ดูพื้นที่ของท่านผู้ชมเป็นหลักนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือกอตะไคร้นะครับ อันนี้คือพืชอายุสั้นนะครับอันนี้คือมะละกอนะครับมะละกอท่านผู้ชม ครับอันนี้ก็อาจจะต้นเล็กสักนิดนึงนะครับเหลืออยู่ลูกเดียวนะครับเหลืออยู่ลูกเดียวคือมะกอ อันนี้คือมะกอ กินผลดิบนะครับที่เอาไปส้มตำที่เอาไปแกงส้มนะครับท่านผู้ชม เอาไปแกงส้ม เมื่อปีที่แล้วราคาพุ่งไปกิโลละ35 บาทเลย30-35 บาทเลยมะกอนะครับ เป็นรายได้ที่ดีนะครับ อันนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยผมมีมะกอกิน ลูกดิบนะครับกินลูกดิบ แล้วอีกหนึ่งอย่างมะกอเนี่ยคือมะกอฮอลแลนด์นะครับกินลูกสุกให้ท่านผู้ชมปลูกนะครับ ขายดีนะครับถึงลูกเล็กก็ขายดี อย่างน้อยๆ อันนี้ผมไม่มีให้ดูเมื่อก่อนมันมีนะครับตอนนี้มันโค่นไปหมดละนะครับตอนนี้มันโค่นไปหมด นะครับ ท่านผู้ชม ขายดีมะกอสุกฮอลแลนด์นะครับ อันนี้ก็คือกล้วยนะครับ นี่ผมให้ดู อันนี้คือกล้วย กอนี้คือกล้วยหอมพองนะครับกล้วยหอมพอง สามารถ ให้ผลผลิตได้ ในเมื่อเราปลูกใน1 ปีนะครับในท่านผู้ชมนี่เขาก็กำลังออกลูกนะครับเนี่ย นะครับภายใน1 ปี ออกได้เลยอันนี้ที่ผมมีนะครับ อันนี้มะพร้าวนี่ใช้เวลานะครับอันนี้ใช้เวลา นี่ผมปลูกมาก็เข้าปีที่3ปีนี้ละนะครับ นี่ผมก็ปลูกบน ขอบสระขอบบ่อแล้วผมให้ดูดินนี่นะครับนี่ ผมแทบจะไม่ว่าดินเลยนะครับมันเป็นหินลูกรัง ที่ผมขุดจากสระจากบ่อออกมานะครับนี่ ผมให้ดูเลย มันไม่ใช่ว่าผมซื้อดินซื้อหินมาถมนะครับ มันเป็นดินลูกรังมันเป็น พื้นที่ที่ผมขุดสระเนี่ยนะครับมันเป็นดานนะครับเป็นดานผุ ดานแผ่นนะครับบางทีก็อาจเป็นก้อนนะครับนี่ ผมให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับนี่ ผมปลูกไว้บนนี่มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชม อันนี้ แถวบ้านผมเนี่ยตอนที่เขาให้ผลผลิตตอนลูกเขาออกนั่นนะครับท่านผู้ชม กิโลนึง ถ้าไม่คัดเนี่ย30 ถึง 35 บาทนะครับถ้าคัดลูกใหญ่ๆ เม็ดใหญ่ๆเนี่ยนะครับ มันจะกิโลถึง50 บาทเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับอันนี้ก็คือ มะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับผมมาปลูกเขาไว้ 3-4 ต้นนะครับ แล้วก็อีกอันนี้ คือกล้วยหอมพองเหมือนกันนะครับนี่ ปลูกปีเดียวให้ผลผลิตได้เลยนะครับ ในเมื่อท่านผู้ชมอยากจะปลูกเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เราจะปลูกเยอะนะครับ ในเมื่อเราไม่มีต้นทุนเนี่ยผมเคยบอกแล้ว ให้เราสั่งซื้อนะเราอย่าซื้อเยอะซื้อโดยกำลังทรัพย์ของเรานะครับ อาจจะเราจะสั่งซื้อมาสัก 4 ต้น 5 ต้นนะครับ ปีเดียวเนี่ยนะครับภายใน1 ปีเนี่ยท่านสามารถ แต่ละกอเนี่ยท่านสามารถขยายได้ออกไปในเมื่อมันออกหน่อแล้วเนี่ยไม่ต่ำอีก3 ต้นนะครับ ผมตีให้เลยขั้นต่ำ ไม่ต่ำอีก3 ต้นนะครับท่านผู้ชม ไม่ต่ำ3 ต้น ท่านผู้ชม อย่าไปลงทุนหักโหมทีเดียวค่อยเป็นค่อยไป ผมเคย บอกผมคลิปทุกคลิปทุกวิดีโอ ผมไม่แนะนำให้ไปทุ่มเงิน เอาทุนเงินเป็นทุนเป็นก้อนไปลงทีเดียวนะครับ อันนี้ ก็คือต้นมะขามเทศนะครับ แต่ถ้าใจจริงแล้วผมไม่แนะนำนะครับมะขามเทศเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากที่ผมซื้อมาเนี่ยราคาต้นก็แพง แต่มันไม่ให้ผลผลิตดีนะครับ เขาที่ผมไปเห็นเนี่ยไม่ว่าพื้นที่ไหนนะครับ มันไม่ค่อยจะออกฝักดกนะครับท่านผู้ชม มันจะไม่ค่อยออกฝักดกนะครับ นี่อันนี้ก็คือตะไคร้นะครับ ผมมาปลูกเข้าไว้นะครับ อันนี้ก็คือต้นกระท่อมนะครับ ก็มาปลูกเข้าไว้ป้ายอย่างเงี้ยนะครับผมก็ยัง ไม่ค่อยจะได้กินเลยนะครับ นี่แล้วไอ้นี่ติดกับถนนนะครับ นี่ผมก็วันนี้ผมก็มาไถ ที่นี่อีกไปแล้วนะครับ นี่ติดถนนทางซอยเข้านานะครับ ผมก็ปลูกมะม่วงหิมพานต์ไว้หมดเลยนะครับ ปลูกมะม่วงหิมพานต์นี่มะม่วงหิมพานต์นี่ น่าจะประมาณ2 ปีนะครับ น่าจะประมาณ2 ปีเขาก็จะออกเมล็ดให้ เราได้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็คือมะม่วงนะครับ นี่ ผมก็เอามะม่วงมาปลูกสลับไปนี่ต้นนึงนะครับ นี่เขาก็ออกดอกละนะครับ นี่ก็ให้ผลผลิตมา ไม่ต่ำ3-4 ปีละนะครับนู่นบนนู่นกำลัง ออกดอกออกช่อเลยนะครับนู่น นะครับท่านผู้ชม อันนี้ที่ผมแนะนำแล้วที่ผมมีอยู่นะครับ แต่ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมไว้ว่า ท่านผู้ชมอย่าปลูกนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แต่ท่านผู้ชมถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย ท่านผู้ชมอย่าปลูกพืชเชิงเดียวนะครับ ให้ปลูกพืชหลากหลายนะครับ ให้ปลูกพืชหลากหลาย ปลูกที่ผมแนะนำเนี่ยมันเพราะอะไรนะครับ มันเกี่ยวกัน อันนี้กล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้า นะครับ นี่กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมหนแรงนะครับ ใช้ได้ทุกอย่างทุกส่วนเขาเลยนะครับ ต้น ลำต้นเขานะครับ ก็เป็นหยวกเอาหยวกไปขายหัวปีขายได้นะครับนี่นะครับ นี่ท่านผู้ชม ถ้าเป็นกล้วยแนะนำอีกอย่างนะครับถ้าท่านผู้ชมปลูกกล้วย พื้นที่ต่ำเนี่ยน่าปลูกนะครับ กล้วยอีกอย่างหนึ่งที่ราคาดี ที่กล้วยหอมทองเนื่องจากที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้ละนะครับ ที่ดูไปเมื่อกี้เนี่ย กล้วยอีกอย่างหนึ่งที่ขายดี ราคาดีนะครับ คือกล้วยไข่นะครับท่านผู้ชมคือกล้วยไข่ ถึงแม้แต่ลูกเล็กก็ตามเครือเล็กก็ตามนะครับ แต่ราคาดีนะครับราคาดี อันนี้ผมให้มาดูสับปะรดนะครับนี่ผมปลูกสับปะรดนะครับ ให้มาดูกัน นะครับผมปลูกสับปะรดเข้าไว้นะครับ ผมปลูกหลากหลายนะครับท่านผู้ชม ทำไม ผม ถึงแนะนำว่าอย่าปลูกพืชเชิงเดี่ยวท่านผู้ชม ถ้าพืชเชิงเดี่ยวเนี้ย ท่านผู้ชมในเมื่อราคาตกเนี่ยมันตกเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมสังเกตดู อย่างมะม่วงนะครับอย่างฤดูมะม่วงออกเนี้ยนะครับ ที่ไหนใครก็ปลูกใครก็ปลูกมะม่วงเนี้ยนะครับ ถ้ามันออกพร้อมกันเนี่ยกิโลละ7 บาท8 บาทก็มีเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ มันคืออย่างนี้นะครับผมถึงไม่แนะนำว่า ให้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับท่านผู้ชม ให้ปลูกหลากหลายหลายอย่างนะครับ ถ้าราคาอย่างนึงมันตกนะครับ แล้วอีกราคา อีกพืชอย่างนึงราคามันจะช่วยพยุงกันไปได้นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือหลักการ การทำและการคิดของผมนะครับถ้าท่านผู้ชมต้องการหารายได้นะครับ อันนี้ผมต้องย้ำก่อนว่าถ้าในกรณี เราไม่ได้ส่งเองนะครับเราไม่ได้ส่งเองหรือเรายังไม่ได้มีติดต่อที่ส่งเลยเนี่ยนะครับถ้ายังไม่มีที่ส่งเนี่ย ท่านอย่าปลูกพืชเชิงเดียวนะครับท่านอย่าปลูกพืชเชิงเดียว พืชเชิงเดียวเนี่ยที่ผมอยู่ที่ผมเห็นเนี่ยนะครับท่านผู้ชม คืออยู่ได้เนี่ยคือทุเรียนอย่างเดียวนะครับคือทุเรียนอย่างเดียว ราคาไม่ผันผวน นะครับราคาไม่ผันผวนสักเท่าไหร่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยนอกนั้นไม่มีอะไร นะครับ ผันผวนมากเลยเหมือนกันนะครับ แล้วอันนี้ที่ผมจะให้มาดูอีกหนึ่งอย่างนะครับ ท่านผู้ชมสามารถหารายได้เลยแล้วขายดีนะครับ นี่ผมมีอยู่ต้นนึงฮะอาจจะให้ดูไกลสักนิดนึง ท่านผู้ชมจะเห็นดอกไหมครับ อันนี้คือสะเดานะครับสะเดามันหรือสะเดามาเลนะครับท่านผู้ชมเนี่ยขายดีนะครับขายดี กิโลนึงเนี้ยนะครับ เมียผมซื้อมาขายเนี่ยรู้สึกว่ากิโลละ50 บาทเลยนะครับอันนี้สะเดา นะครับ พืชปลูกง่าย แมลงไม่ได้รบกวนอะไรเลยนะครับนี่นะครับ สับปะรดนี่อีกอย่างนะครับแมลงไม่ได้รบกวนไม่มีอะไรเลยแล้วก็คนแรงนะครับ คนแรงเป็นอย่างดีนะครับ นี่ผมปลูกเอาไว้ผมทำอย่างนี้นะครับ ปลูกไว้กิน นะครับ เหลือกิน เราขายได้ทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมให้ท่านพาท่านผู้ชมมาดูมาชมกันนะครับ แล้วไอ้ที่ร่มๆมืดๆอยู่แถวเนี้ยนะครับอันนี้คือมะม่วงหิมพานต์นะครับมะม่วงหิมพานต์ ที่ผมมาปลูกเนี่ยท่านผู้ชมผมบอก ที่ผมมาปลูกขนาดเนี้ยนะครับ เมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้วมาเนี้ยผมไปปลูก ลงทุนไปปลูกผักหวานป่านะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยเอาไม้มาทำเป็นไม้พี่เลี้ยงเป็นไม้ร่มนะครับเป็นไม้ร่ม เลยมันก็ต้องมีมะม่วงหิมพานต์ เอาไว้นะครับแต่ทีนี้บังเอิญ เมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วกับปีก่อนฝนดีนะครับ มันแฉะตายหมดเลยนะครับตายหมดเลย ผมลงทุนผักหวานไปนี่ หลายหลายร้อยต้นนะครับซื้อเม็ดมาเพาะเองมั่งนะครับ ไปซื้อกล้ามั่งนะครับ เท่าที่ผมซื้อเม็ดมาเพาะเองก็เป็นพันเลยเป็นพันเม็ดนะครับ อันนี้คือข่านะครับในท่านผู้ชม ข่าเนี้ยนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่า <coughs> ต้องย้ำอยู่เสมอว่า ทำอะไรให้ดูพื้นที่ของเรานะครับ ถ้าข่าเนี้ย ถ้าอยู่อย่างตัวเมืองเหมือนกับผมหรืออย่างอะไรเนี้ยนะครับถ้ามีคนรับซื้อเนี่ย ข่าเนี้ยนะครับ ภายใน1 ปี ท่านหาเงินได้ ราคา ถ้าทำจริงๆเนี้ยนะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้าไปดูนะครับการปลูกข่าขายก็มีนะครับปลูกข่าขายก็เยอะนะครับ ขอให้เราทำนะครับขอให้เราทำ ข่าอ่อนบ้านผมเนี้ยนะครับ ข่าอ่อนบ้านผมเนี้ยจะเป็นช่วงเนี้ยไปนะครับท่านผู้ชม กิโลละ35 บาทถึง45 บาทเลยนะครับข่าอ่อนนะครับ ข่าแก่นี่25ถึง35เลยนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ที่ผมบอกเนี่ย ท่านจะทำอะไรต้องให้ดูพื้นที่ของท่านผู้ชมนะครับพื้นที่ของท่านผู้ชมอย่าลืมว่าตรงนี้นะครับ อย่าทำตามกระแสผมบอกได้เลยอย่าทำตามกระแส ผมจะมีคำพูดให้ดูครั้งหนึ่งท่านผู้ชมจะรู้ อันนี้ต้นชำฉานะครับ ไอ้ เมละต้นชำฉาหรือ ไอ้เขาเรียกว่าต้นก้ามปูนะครับผมก็มาปลูกไว้เพื่อเอาร่มนะครับ อันเนี้ยเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับถ้าใบเขาร่วงลงมานะครับท่านผู้ชมถ้าใบเขาร่วงลงมานะครับ ผมให้หามาดูส่วนผม ให้ดูอย่างนี้หารายได้นะครับ ผมมีแค่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ หลักการที่ผมทำนะครับหลักการที่ผมทำ แล้วมันเป็นที่มาด้วยนะครับมันเป็นที่มาที่ไป คือคำว่า เกษตรตามใจนะครับเกษตรตามใจผมจะทำทุกอย่างนะครับ เท่าที่ผมรัก เท่าที่มันกินได้ เท่าที่ขายได้นะครับ ซึ่งมันเป็นที่มาของคำว่า เกษตรตามใจนะครับท่านผู้ชม ผมไม่ได้ฮิตตามกระแส ถ้าฮิตตามกระแส เมื่อกี้นะครับผมขอย้อนไปว่าท่านผู้ชมเคย คงยังไม่ลืมนะครับ เมื่อช่วงโควิดเนี้ย ไม้ดอกไม้เลี้ยงไม้ด่างดังกันชิบหายวายวอดนะครับ ต้นละเป็นหมื่นนะครับ เดี๋ยวนี้หลักร้อยก็ขายไม่ได้นะครับ นี่ท่านผู้ชม ผมบอกได้เลยว่าอย่าฮิตตามกระแสนะครับ บางทีบางคนเนี่ยอีกอย่างนะครับ เห็น พอปลูก ยางพาราปั๊บยางพาราตกปั๊บหรือนะครับ หรือ ว่าปาล์มราคาดีไปขายปาล์มนะครับไปปลูกปาล์มนะครับ อันนี้วิ่งตามกระแสทำไปทำมาหั่นเป็นหนี้จนไม่รู้เท่าไหร่นะครับ มันกลับไปกลับมานะครับเพราะฉะนั้น การเกษตรของสินค้าของภาคการเกษตรเนี่ยมันไม่แน่นอนนะครับท่านผู้ชมมันไม่แน่นอนมันขึ้นขึ้นลงลงผมก็บอกแล้ว ผมก็พูดอยู่ไปเมื่อกี้นะครับ ราคาไม่ผันผวนมากที่สุดผมก็เห็นแต่ทุเรียนนะครับแต่อนาคตทุเรียนก็จะเป็นยังไง ต่อไปไม่ทราบนะครับเป็นต่อไปไม่ทราบ เพราะ จีนก็ปลูกเยอะ ลาวก็ ประเทศจีนมาลงทุนเยอะนะครับนี่ผมให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็คือต้นขนุนนะครับนี่ ขนุนนี่ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ ที่เนื้อแดงๆที่เนื้อแดงๆนะครับท่านผู้ชมขนุนกินลูกแก่นะครับ แต่ลูกอ่อนก็ผมซื้อไปปลูกไว้มันโค่นไปละนะครับมันโค่นไปละเนื่องจากมันเป็นที่ต่ำนะครับ อันนี้ก็กอไผ่นะครับ ผมมาปลูกเข้าไว้ ไผ่ข้าวหลามนะครับอันนี้ข้าวหลามจริงๆเลยนะครับไผ่ป่านะไผ่ไม้ข้าวหลามจริงๆเลยนะครับ นี่ก็ลำไม่โตนะครับเนื่องจากลำเยอะผมก็ตัดเอาลำไปใช้นะครับ อันนี้ไผ่กิมซุงนะครับท่านผู้ชม ผมมาปลูกแค่3 ปีเองนะครับผมไม่ได้ตัดหน่อไปผมเพิ่งตัดหน่อไปไม่กี่หน่อเอง นี่ต่อที่ผมตัดไปได้3 วันกับวันเนี้ยนะครับผมก็ลืมถ่ายให้ดู ก่อนที่ผมจะตัดนะครับท่านผู้ชม นี่เห็นไหมครับออกหน่อมานี่อีกหน่อหนึ่งละท่านผู้ชมอันนี้ขนาดเขาไม่ได้รดน้ำ ถ้าเราต้องการไม้เอาหน่อนะครับนี่ท่านผู้ชมนี่ออกหน่อมาอีกหน่อหนึ่งละนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ต้องการไม้เอาหน่อ ให้ปลูกหลากหลายนะครับให้ปลูกหลากหลายท่านผู้ชม เราอย่าปลูกไม้เชิงเดียวนะครับ ถ้าไม้เชิงเดียวเนี่ยราคาตายแล้วตายเลยก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ถ้าเราปลูกหลากหลายเนี่ยมันจะช่วยพยุงราคากันไปนะครับ อันนึงราคาตกอันนึงราคาดีนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือชะอมนะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำให้ปลูกมากที่สุดคือชะอมนะครับท่านผู้ชม อันนี้ฤดูแล้งแล้วตอนเนี้ยน่าจะไม่ต่ำกิโลละ130ละนะครับท่านผู้ชมในณตอนเนี้ยนะครับ นี่ก็คือชะอมนะครับผมปลูกไว้ หลากหลายนะครับ อะไรที่เป็นพุ่มๆเนี่ยผมก็ว่าผมปล่อยให้แก่อยู่นี่ผมก็ว่าผมจะตัดซ้ำอยู่นะครับ ผมไม่ได้ซ้ำนะครับ ผมยังไม่ได้ตัด เนื่องจากผมไม่มีเวลานะครับ ผมทำงาน คนเดียวนะครับทำงานคนเดียวนะครับนี่ ทั้งเก็บทั้งตัดนะครับทั้งทำนะครับ มีอย่างเดียวคือไม่ได้ขาย อันนี้คือไผ่ตรงนะครับ คือไผ่ตรง เนี่ยผมปลูกเอาไว้สักละเริ่มลำน้อยละนะครับ มันแก่ละนะครับท่านผู้ชม อันนี้ ให้ครับไอ้นี่ก็คือ อีกหนึ่งอย่างนะครับ อันนี้ก็คือต้น อินทผลัมนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมก็ คงจะรู้กันดีนะครับ ตอนแรกๆตอนไม่ดังนะครับ กิโลละ400-500นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่100นะครับ เหลืออยู่100นะครับ บางทีก็70-80ก็มีอินทผลัม ผมเอามาปลูกเข้าไว้คือเป็นกรณีศึกษานะครับ ปลูกไปเรื่อยๆ แล้วผลที่ผมมาปลูกเนี่ย ปลูกทุกอย่างเนี่ยอันไหนมันจะให้ผลผลิต ดี อันไหนมันจะชอบกับเนื้อที่ของเรานะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็อ้อยนะครับ ผมก็ปลูกอ้อยกล้วยนะครับ นี่อีกต้นนึงนะครับ อินทผลัม มันจะมีอยู่3ต้นทั้งหมดนะครับ ผมปลูกเอาไว้อันนี้ปลูกที่หลังนะครับ2ต้นนะครับ ต้นใหญ่อยู่ อีกต้นนึงอยู่ข้างสระนะครับ ผมยังไม่ให้เห็นนะครับ แล้วก็ไอ้นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือส้มโอนะครับ ส้มโอฮับพิมพ์สยามนะครับ ผมก็มาปลูกเขาไว้นะครับ ปลูกเขาไว้ทั้งหมดมันมี2ต้นนะครับ นี่ผมให้ดูต้นเดียวก่อนนะครับ นี่ก็ปลูกมาได้ปีนี้เข้าปีที่3ละนะครับ ก็ถ้าพูดง่ายๆก็ปลูกตามมีตามเกิดเลยนะครับ ผมไม่ค่อยได้บำรุงรักษาเขานะครับ ครับแล้วอันนี้ก็คือ ต้นผักหวานนะครับ ผักหวานป่านะครับ อันนี้มันอยู่ที่สูงนี่ผมปลูกไว้นี่นะครับ อันนี้มันอยู่ที่บน นะครับ ดินไม่แฉะมันอยู่ข้างคันสระผมนะครับ คันสระคันบ่อผมนะครับ นี่มันติดอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ มันถึงยังเหลืออยู่นะครับ นะครับ นี่ผักหวานป่านะครับ อันนี้ก็ เข้าปีที่3ปีนี้ละนะครับ เนื่องจากมันร่มมากไม่ได้แดดนะครับ มันก็ไม่โตเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากมัน อยู่ที่ร่มมาก แล้วก็นี่คือมะม่วงนะครับมะม่วงอีกหนึ่งต้นนะครับมะม่วงอันนี้คือมะม่วงโชคอนันต์นะครับท่านผู้ชม มะม่วงโชคอนันต์มะม่วงต้นนี้ผมปลูกมานี่น่าจะประมาณเข้า 6-7 ปีละนะครับท่านผู้ชม มะม่วงโชคอนันต์นี่คือมะม่วงกินสุกนะครับมะม่วงกินสุก เพราะมันข้อดีของเขาคือเขาจะออกทีหลัง ของมะม่วงทุกอย่างนะครับมะม่วงทุกอย่างที่ เขาหมดไปแล้วมะม่วงอันนี้เขายังมีอยู่นะครับ เขาจะมาออกลูก ต้นทีหลังเขานะครับ อันนี้คือข้อดีข้อเด่นของเขานะครับมะม่วงสุกนะครับ ครับแล้วก็นี่อีกหนึ่งอย่างนะครับท่านผู้ชม นี่อีกหนึ่งอย่างนี่คือมะขามนะครับ ที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมปลูกนะครับ พืชอย่างนี้นะครับมะขาม เนี่ย ทั้งไม่ว่ามะขามเปรี้ยวมะขามหวานนะครับมันขายได้หมดนะครับเฉพาะมะขามเปรี้ยวเนี่ยต้นนี้เป็นมะขามเปรี้ยวนะครับท่านผู้ชม คือมะขามยักษ์มะขามฝักใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม มะขามฝักใหญ่ๆ เราท่านสามารถท่านผู้ชมเนี่ย เอาไปทำเป็นมะขามแช่อิ่มไปแปรรูปได้เลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ปีนี้มันยังไม่มีฝักนะมันไม่ติด มันไม่ออกฝักนะครับเนื่องจากปีที่แล้วมันออกไปแล้วนะครับอันนี้มันเป็นข้ามปีนะครับท่านผู้ชม มันเป็นข้ามปี อันนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับท่านผู้ชมแม้แต่เขาสุกแล้วเราเอาทำมะขามเปลือก ขายได้นะครับ ที่แน่ๆถ้าเราคิดขันนะครับ วิธีการทำมะขามแช่อิ่มก็มีนะครับก็มีไปศึกษาเอาที่ผมแนะนำ ไม่ควรมองข้ามนะครับ แล้วก็มะขามหวานนะครับก็มะขามหวาน ให้ปลูกแต่ผมต้องย้ำ ท่านผู้ชมอย่าปลูก นะครับผมบอกได้เลยว่า ท่านผู้ชมอย่าปลูก พืชเชิงเดี่ยวแล้วให้ปลูกหลากหลายนะครับให้ปลูกหลากหลาย ให้ปลูกหลายอย่างแล้วอย่าปลูกเยอะนะครับค่อยเป็นค่อยไปปลูกเสริมนะครับ อันนี้ก็คือมะม่วงนะครับท่านผู้ชม นี่ผมให้มาดูอีกทีนึงนะครับนี่บานดอกอีกนะครับ อันนี้มะม่วงตรงนี้มันจะมีอยู่3ต้นนะครับ3ต้น ให้ผลผลิตเยอะมาเนี้ยนะครับ3 ปี 4 ปีละนะครับนี่ผมให้ดูดอกเขาเลยนะครับท่านผู้ชม กำลังออกดอกนะครับ อันนี้คือมะม่วง แก้วขมิ้นนะครับแก้วขมิ้นหรือเขียวขมิ้นนะครับเขียวขมิ้นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมปลูกมะม่วงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมควรปลูก นะครับ ควรปลูก โดย ทั้งมะม่วงกินดิบและมะม่วงกินสุกนะครับอันนี้ก็คือ ขวด ใส่ยาฆ่าแมลงที่ไล่แมลงวันทองตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ผมใช้วิธีนี้นะครับผมไม่ได้ใช้ฉีดเลยนะครับอันนี้ท่านผู้ชม นี่ให้ดีเลย ได้เงินเป็นอย่างดีเลยนะครับ2ต้นนี้นะครับได้ผมออกหัวปีที่แล้วผมได้ไปเฉพาะมะม่วงขายสดเนี่ยนะครับ กิโลละ35 บาทนะครับ ตรงนี้ก็มีกล้วย อีกกอนึงนะครับกล้วยอีกกอนึง ก็กล้วยหอมทองเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตะไคร้อีกอยู่นะครับ แล้วที่จริงมันมีอยู่ตรงนี้อีกต้นนึงนะครับบังเอิญมันตายไปนะครับมันตายไป มันให้ผลผลิตละ ด้วงกินมันแล้วปวกมันขึ้นนะครับปวกขึ้นก็เลยตายไปเลยนะครับนี่อีก ต้นนึงนะครับอีกต้นนี้ยังไม่ค่อยออกช่อเท่าไหร่นะครับนี่ ท่านผู้ชมควรปลูกมะม่วงเนี้ยควรคิดว่ามะม่วงทั้งกินดิบ ผลดิบและผลสุกนะครับท่านผู้ชมอย่าปลูก แต่ว่ามะม่วงสุกอย่างเดียวหรือมะม่วงดิบอย่างเดียวนะครับ อันนี้ที่ผมจะมาแนะนำและพืชอายุยาวนะครับ แล้วท่านจะมีรายได้ได้ตลอดนะครับท่านผู้ชม แต่ผมต้องย้ำอยู่เสมอว่าท่านผู้ชม อย่าไปใช้ทุนมากเลยทีเดียวนะครับค่อยปลูกค่อยไปเอาตามแค่ทุนเรานะครับเอาตามแค่เราสะดวกนะครับท่านผู้ชม ปลูกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็มาให้ท่านผู้ชมกัน คือ พืชอายุยาวถ้าท่านต้องการ หารายได้นะครับอันนี้คือ ที่ผมทำอยู่และในสวนผมเองเลยนะครับในที่ผมเองเลยนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปตีความเอาว่าจะเป็นไร่นาสวนผสมหรือจะเป็นโคกหนองนานะครับอันนี้ก็เป็นนาผมนะครับเนื่องจากว่านาปีที่ผมก็ทำนาปีไปนะครับแต่นี่เมื่อเช้านี้ผมก็มาไถอีกนะครับ ไถให้ดินมันแห้งนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับที่ผมยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะครับก็เห็นเราขาวๆก็คือผักบุ้งนะครับที่ผมได้ให้ท่านผู้ชมไป ดูที่หานมานะครับนั่นก็คือผักบุ้งนะครับนี่ นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปตีความเอานะครับว่าจะเป็นไร่นาสวนผสมหรือ จะเป็นโคกหนองนานะครับ อันนี้เท่าที่ผมมีแล้วเท่าที่ผมปลูกนะครับ ผมไม่ได้ว่าไปหายทำคนนั้นประสบความสำเร็จ ไม่ประสบความสำเร็จมาทำแล้วอย่าทำเป็นหนี้เป็นสินอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่ที่จริงแล้วไม่ได้ไปหามเขาเลยว่าเจ้าของเขาทำนะ ที่เขายังหยุดทำนะมันคืออะไรนะครับ ที่เขายังไม่สำเร็จนะครับอย่ามองแต่เขาด้านเดียวไม่ใช่ว่าเอาแต่ ยอดคนไลค์คนดูอันนั้นมันไม่ใช่เป้าหมายของผมนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปเที่ยวหายของคนนั้นนี่ต้องทำอย่างนี้ประสบความสำเร็จอย่างงู้นอย่างนี้ มันไม่มีนะครับ ก่อนจะประสบความสำเร็จ น่าจะไปสัมภาษณ์เขาน่าจะไปถามเขาว่าก่อนสำเร็จเขาวางแผนมาอย่างไงเขาใช้ทุนมาอย่างไงดูแลรักษามาขนาดไหน ถ้าคนต้องการให้ความรู้จริงๆน่าจะออกมาในลักษณะนั้นมากกว่านะครับอันนี้สำหรับแสดงความคิดเห็นของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ วิดีโอนี้นะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดทำอยู่นะครับก็ขอให้ทำด้วยจริงจังและจริงใจ ให้ประสบความสำเร็จนะครับก็ขอเอาใจช่วยกับผู้คนทุกคนนะครับสวัสดีครับ